แม่คะ สิบ่ให้มีผ้าเบื่อจังไหนล่ะคะดูสิคะแม่
เบื่อแนวใด
เอาสองคนนั่นน่ะอุตส่าห์วางแผนอย่างดิบดีไปฮอดบ้านผู้ชายนุกุลกับปัจจุบันเลยกลับไปเที่ยวตั้งจังหวัดยังหน้าตาเฉยไม่มีผ้ากลับมาแบบหน้าแห้งๆค่ะ
ใจเย็นๆค่ะคุณลูกค่ะคุณแม่ก็นึกว่าวิภาน่ะเบื่อแนวใดเซ็งแนวใดก็แค่เรื่องของคุณชายนะคะบางทีคุณชายจะมีเหตุผลส่วนตัวก็ได้นะคะคุณลูกค่ะจังสิดีกว่าแม่ว่ามื้อนี้เขาไปช็อปกันดีกว่าบ่คะ
ไปชอบจังเลยจังสิมีความสุขแล้วก็แม่ตั้งตักจิตใจของมีผ้านั่นน่ะคือตั้งแต่คุณชายอ่ะ
ก็นี่ไงคะ
มึงส่งสมีคนอยู่เงินอยู่ดอกไป
แม่ว่าไปช้อปปิ้งให้มันชื่นอกชื่นใจ
สิพาผมไปเบิกเงินบ่ไอ้
ไปเสริมสวยหน้า
เบิกเงินส่งกลับขึ้นไปแม่เฮาสักตัวหน่อย
ไปนวดหน้าอบผิวนะคะคุณลูกค้าคัดผิวคัดตัวเตรียม
มีคนยืนอยู่นี่ไอ้
อยู่บ้าน
ตัวเป็นเจ้าสาวดีกว่านะคะคุณลูกค้า
โอ๊ยแม่คะ ตายตาย
ส่งไปแต่ใจดีอยู่ว่าเรื่องเงินแน่เนาะ
ผู้ใดขึ้นมาเรือนวิภานะคะแม่
ถามบังดูค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับคุณดีพา
สวัสดีครับ
คือว่า
กล่องไว้หันระยะ
อ้าว
นี่
ผมกับน้อง ว่า
พวกแกสองคนเสนอหน้าขึ้นมาถึงเรือนฉันน่ะมีธุระมีธุระอันใดยะฮะ
ว่าสิมาขอเบิกเงินค่าแห้งครับ
แม่ล่ะครับ
เงินค่าแห้งครับ
เปิดเงินหาแห้ง
แม่เหรอครับ
ตายตาย อ๋อ นี่เหรอหน้าตา หน้าตาคนสวนที่พ่อรับเขามาทำงานตาย ที่พ่อเห็นจ่าจ่ากับมือนี่เอง อ๋อ แล้วนี่ทำงานแป๊บๆละถึงเดือนแล้วเหรอยะฮะ
ถึงแล้วครับเดือนหนึ่งพอดีครับ
เดือนหนึ่งพอดี
ครับ
ตาย เอ็นี่พวกแกสองคนน่ะนะ ฉันอยากรู้นักว่าพ่อของฉันรับพวกแกสองคนเข้ามาทำงานน่ะให้เงินเดือนเดือนละจักบาทยะ
แปดพันห้าร้อยบาท
เอามาตกใจ
แปดพันห้าร้อยแม่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะลูกค้า
แสดงว่าเงินแปดพันมันมันแค่เศษเสี้ยวเขาเจ้า
แปดพันห้าร้อยค่ะ
อะไรคะแปดพันห้าร้อยผู้ใดเอาเงินมาให้คะ
นะวะ
เงินเดือนมันสองโตสิคะ
เงินเป็นแบบ
ตายแล้ว
เงินจริงๆ
นี่ไอ้พวกมันนะ ไผเป็นคนตั้งเงินเดือนไอ้พวกมึงฮะ
ท่านเศรษฐีศักดาครับ
ท่านเศรษฐีศักดา
ท่านเศรษฐีศักดาองค์อีเป็นสิแตกนี่ค่ะเศรษฐีอยู่นี่ค่ะเศรษฐีคุณนายสมสมรคนนี้ค่ะ นี่ พวกมึงน่ะ แปดพันห้าร้อยบาทนั้นผสมกับเงาหน้าพวกมึงดอก
คุณหมอ
แปดบาทห้าสิบจังที่สมกับเงาหน้าพวกมึง แม่ค่ะให้มันเดี๋ยวจะได้แปดพันห้าร้อยบาท
เอาจะสิก็แล้วกันค่ะ
คุณหมอเสีย
นะคะ
นี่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 พวกแก หนาจืดจืดหนาแล้วเล่าบันนอกบันนอก
ไล่มันไปเลยคุณลูกค่ะ ก็เรื่องเงินเรื่องทองขนชิงลูก
นี่ ฉันมีติดโตอยู่นี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ไอ้พวกแกสองคนเอาไปปั่นกันคนละครึ่งเอาไป
เอ้า คุณค่าแค่นั้นสี่ครับ
นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะเงินเดือนแปดพันห้าร้อยน่ะ ฉันถือว่าโมฆะเข้าใจป่ะ
โมคา
รับไปแล้วเนี่ยคนละสิบบาทอ่ะ
คนบ่อยนะเว้ย เหตุงานแบบเนี้ยดูถูกกันจะได้วะ
เมษา ใจเย็นน้อง
บ้าเงินบ้าอำนาจ ถ้าผม